ในบทนิยามของคณิตศาสตร์บอกไว้ว่าเส้นขนานก็คือเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน
อ๋อ
ที่มีระยะห่างเท่าๆกัน
อืม ค่ะ
หรือเราอาจจะบอกได้อีกว่าเส้นขนานนะครับถ้าเกิดอยากจะรู้ก็หาเส้นตรงที่ตั้งฉากระหว่างสองเส้น
อืม
นะครับถ้ามันจะขนานกัน
ค่ะ
นะครับเส้นตรงที่ตั้งฉากกันระหว่างสองเส้นนั้น
อ้าว
จะต้องเท่าเท่ากันในทุกๆจุด
ตอนเส้นขนาน โอ้ยติดอะไรนักหนาเนี่ย สายแล้วนะเนี่ย ไม่ขยับเลยอ่ะ เอาไงดีอ่ะ โอ้ยทางคู่ขนาน ไปทางคู่ขนานดีกว่า เฮ้ยถึงทันเวลาเป๊ะเลยอ่ะโหยถ้าไม่ได้ทางคู่ขนานตะกี้นี่นะ ต้องไม่ทันแน่ๆ โชคดีจริงๆเนี่ย
อืม เหมือนมีคนพูดถึงเราเลยต้องไปแนะนำตัวก่อนละ
เอ้า
เมื่อกี้ พูดถึงทางคู่ขนานใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
โอ้ย ทางคู่ขนานที่ทำให้การเดินทางคุณเดินทางได้รวดเร็วและดีที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ผมเป็นคนออกแบบที่นี่ครับ
อ้าวเหรอคะ
ผมชื่อวิศวกรโซ่ครับเป็นวิศวกรโยธา
อ๋อค่ะค่ะ อืม
คนออกแบบถนนและดูแลถนนที่นี้ทั้งหมดเลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยล่ะค่ะ ต้องขอชมวิศวกรโซ่นะคะ มีทางคู่ขนานเนี้ยทำให้ทรายขับรถไปไหนมาไหนได้ทันเวลาเลยล่ะค่ะ
อืม อื
แต่ทรายก็สงสัยนะคะว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าทางคู่ขนาน
ม
แล้วนอกจากถนนเนี่ยมีอย่างอื่นที่ขนานกันอีกไหมคะ
อืมถ้ามีคำถามแล้วอยากหาคำตอบ
ค่ะ
ไปหาคำตอบได้ในรายการ WHY Room ห้องพิเศษใส่ไข่
Why Room ห้องพิเศษใส่ไข่
ก่อนอื่นครับวิศวกรโซ่ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับคำว่าเส้นขนานนั่นก่อนครับ
ค่ะ
ในบทนิยามของคณิตศาสตร์บอกไว้ว่าเส้นขนานก็คือเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันที่มีระยะห่างเท่าๆกัน
อ๋อ อืม ค่ะ
หรือเราอาจจะบอกได้อีกว่าเส้นขนานนะครับถ้าเกิดอยากจะรู้ก็หาเส้นตรงที่ตั้งฉากระหว่างสองเส้น
อืม
นะครับถ้ามันจะขนานกัน
ค่ะ
นะครับเส้นตรงที่ตั้งฉากกันระหว่างสองเส้นนั้น
อ้าว
จะต้องเท่าเท่ากันในทุกๆจุด
อ๋อค่ะ
อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นเส้นขนานครับ
อืม
และก็เส้นขนานในชีวิตประจำวันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย พูดง่ายๆก็คือ ไม้บรรทัด อ่า
อ๋อ ใกล้ตัวมากๆเลย
ไม้บรรทัดโต๊ะนักเรียน
ค่ะ
ถนนบนทางเท้าที่เราเดิน
อ๋อ
ถนนในซอย
ค่ะ
นะครับตึกด้านข้างเป็นเส้นขนานกัน
อ๋อ
เราจะเห็นว่าเส้นขนานเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนอกจากที่กล่าวมาตอนต้นเมื่อกี้นะครับยังมีหลายๆอันเช่น เออเรื่องของรถไฟ
อ๋อ
เคยได้ยินคำว่ารถไฟรางเดี่ยวรถไฟรางคู่ไหมครับ
เคยๆค่ะ
รถไฟเราเหล่านี้ก็ใช้เกี่ยวกับเรื่องของเส้นขนานด้วยนะครับ
เหรอคะ
ตัวรางรถไฟเนี่ยเป็นเส้นขนานกันชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะอย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าวัดนะครับเส้นตั้งฉากหรือความยาวของเส้นตั้งฉากเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
จะเท่ากันในทุกๆจุด
ก็คือความยาว
ใช่แล้วครับอืมนอกจากนี้ผมเนี่ยมีรายการรายการหนึ่งมาแนะนำให้รู้นะครับชื่อรายการว่าดูให้รู้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อ่าตอน Linear Motor Car
ค่ะ
เขาเล่าเกี่ยวกับเรื่องรถไฟความเร็วสูง
เหรอคะ
เขาบอกว่ารถไฟเนี่ยเร็วกว่ารถไฟชินคันเซ็นถึงสองเท่าเลยนะครับ
โอ้โฮ
อยากดูหรือยังครับ
อยากดูค่ะ
ไปดูกันครับ
ญี่ปุ่นใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงชินคันเซ็นมากว่า ห้าสิบ ปี วันนี้มีรถล้ำอนาคตแบบใหม่ที่เร็วกว่าชินคันเซ็นเท่าตัว
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วนิดหน่อย โอ้ เร็วกว่าชินคังเซ็นสองเท่า
แต่ค่าบริการแพงกว่านิดเดียว
รถเวลาวิ่งนะครับมันจะลอย โอ้โห นี่ไงลอยแล้ว
รถไฟลอยได้แบบใหม่ เร็วสายฟ้าแลบยังไง ตามคุณฟูจิไปดูกันค่ะ
未来はもうすぐそこです。
ดูให้เห็นเป็นความรู้ ดูให้รู้เป็นไอเดีย
ดูให้รู้
ดูให้รู้
こんにちは。
สวัสดีครับ ผมฟูจิ ฟูจิซากิ จากประเทศญี่ปุ่นครับ
คนญี่ปุ่นยังไม่ค่อยจะรู้ แต่คนไทยอย่างเราเนี่ยแหละค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ต้องวงเล็บว่าเท่าที่เขาจะยอมนะคะ ว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงแบบนี้จะล้ำอนาคตขนาดไหน รถไฟความเร็วสูงน้องใหม่นี้มีชื่อว่า Linear Motor Car ค่ะ
นี่ครับก็มาที่นะฮะศูนย์วิจัย Linear Motor Car แล้วเขาบอกข้างในนี้จะมี Linear Motor Car โอ้คนเยอะเลย
ตื่นเต้นไปกับคุณฟูจิด้วยนะคะ เหมือนเด็กผู้ชายที่ได้ของเล่นใหม่เลยค่ะ ตามไปติดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
เป็น linear motor car ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก นี่คือของจริงที่ใช้ทดลองแล้วนะฮะ
นี่เป็นรถไฟของจริงที่ใช้ระบบทดสอบวิ่งมาแล้ว จนปลดระวางแล้วเอามาเปิดให้ชมกันใกล้ๆค่ะ
โอ้ดีใจดีใจดีใจ ความเร็วหกร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ชินคังเซ็นนะจะวิ่งประมาณสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่นี่หกร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยอ่ะ เนี่ยกำลังวิ่งผ่านแล้วเร็วไปดูกัน นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่กำลังกำลังวิ่งมาแล้วนี่กำลังจุดที่เราอยู่สีแดงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วนิดหน่อย โอ้ ฮะ เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วนิดหน่อย โอ้ โห เร็วมากฮะ มองไม่ทันเลยขอดูอีกทีได้ไหมเนี่ย โอ้
คนญี่ปุ่นเองก็มาเที่ยวแล้วก็สังเกตการรถไฟฟ้าแบบใหม่เหมือนกันค่ะ ใครๆก็อยากรู้ว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงแบบใหม่จะเร็วขนาดไหน เพราะวิ่งด้วยความเร็วมากกว่าชินคันเซ็นเท่าตัวเลยค่ะ คือ หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพียงกระพริบตารถก็คงจะวิ่งผ่านไปแล้วค่ะ
เป็นโลหะพิเศษนะครับที่อยู่ตรงนี้เหมือนกับนะฮะ linear motor car ของจริงๆเลยนะฮะทำให้ linear motor car ลอยได้และก็วิ่งไปข้างหน้าได้ด้วยความเร็วสูงนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะทำงานได้ต่อเมื่อจะมี อุณหภูมิต่ำมาก
のさんこんな感じでですね。
ๆดูครับลอยเลย
浮いた状態になるわけです。
ต้องพูดเลยนะคะว่าคิดได้ยังไงเนี่ย
これが超電導の
นี่ครับก็คือ
หลายครั้งที่เรานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรม
นะฮะ
หรือระบบวิธีการต่างๆ ที่มีคนคิดขึ้นในญี่ปุ่น แล้วก็จะมีคำพูดนี้ลอยวนเวียนอยู่ในความรู้สึกคือ คิดได้ยังไงเนี่ย
でですね、
เพราะบางทีจุดกำเนิดสิ่งที่มหัศจรรย์ต่างๆ
これ触ってないんで上ですね。浮いたままでずっと下がっていくとですね、感じなわけですね。
ก็จะเกิดจากความคิดที่ไม่เหมือนใคร
なので最後のですね、
คิดแบบออกนอกกรอบ คิดโดยไม่พึ่งหลักวิชาการใดๆก็มีค่ะ
この坂だけちょっと登れませんけどね、ここだけはこう手で引っ張らないと前に行かないわけ。
นี่แหละค่ะสมองมนุษย์บวกกับความพยายามแบบสุดๆค่ะ
この模型というかですね、ものを今置いてあるんですけれどもね、
はい。
この中にもまあコイルが入っているんだ。で、まずこれいちまいめがですね、これ列車を浮かせるですね、浮かせて案内するための
อ๋อ อ๋อ
コイルですね。
ท่านอธิบายนะครับก็คือ linear motor car จะวิ่งได้ ต่อเมื่อนะครับมีกำแพงนะตรงกำแพงเนี่ยจะมีคอยมีคอยทางด้านในและทางด้านนอกนะครับทางด้านในตัวถังของ linear motor car นะครับมันจะมี แม่เหล็กบวกลบบวกลบอยู่แล้วนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วลวดคอยนะครับทางฝั่งด้านนอกทำหน้าที่อะไรครับเป็นแม่เหล็กนะครับที่สามารถเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าได้ครับ ตอนที่วิ่งช้าๆอยู่นะฮะจะไม่มีไฟฟ้านะครับแต่ถ้ามีความเร็วเมื่อไหร่วิ่งความเร็วเมื่อไหร่นะครับมันจะมีไฟฟ้าแล้วก็จะเปลี่ยนขั้วเหนือขั้วลบบวกลบบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆนะครับแล้ว ล้อก็จะลอยขึ้น นี่ฮะ
新幹線で通勤とかですね、今東京とかへしてる方多いですけれども、それがまあ東京、名古屋、大阪全部ですね、通勤できる圏内になっちゃうかもしれないというですね、まあ、あのよんじゅっぷんからですねいちじかん程度で行けてしまうのであればですね、通勤も十分できちゃうエリアなのでですね。
Linear Motor Car เนี่ยมีความเร็วสูงนะครับ มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจหรือเปล่าครับแน่นอนครับความเร็วของเศรษฐกิจก็ต้องเพิ่มตามความเร็วของรถไฟด้วยนะครับเพราะว่าอะไร คนสำคัญสำคัญเป็นอาจารย์สำคัญสำคัญยกตัวอย่างครับ ถ้าเขามาบรรยายที่โตเกียวเสร็จแล้วเนี่ย แทนที่จะขึ้นรถไฟใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปเนี่ยใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวหรือสี่สิบนาทีไปอีกที่หนึ่งได้เนี่ยฮะก็จะเพิ่มความรู้ให้ผู้คนได้มากมายนะฮะ Time is life ครับเวลาคือชีวิตเวลาคือชีวิต เวลาที่เราหายไป แล้วเนี่ยเราไม่สามารถซื้อเวลากลับมาได้แล้วนะครับสมมุติตอนนี้เรามีอายุสามสิบปีเนี่ย ตอนนี้เราอายุสามสิบปีเรามีอายุไขเจ็ดสิบปีเนี่ยเวลาที่หายไปสามสิบปีไม่สามารถกลับคืนมาได้ดังนั้นญี่ปุ่นก็เลยคิดว่านะครับ ประหยัดเวลาได้ในการเดินทางได้นะครับก็จะทำให้งานหรือเศรษฐกิจเนี่ยก้าวหน้าได้อย่างแน่นอนครับ
แม่จากเมื่อกี้นะครับที่เราดูเกี่ยวกับเรื่องรถล้ำอนาคตแล้ว
ค่ะ
นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับนิยามอื่นๆของเส้นขนานด้วย
อ๋อ
นอกจากไอ้คำว่าเส้นขนานที่ว่าเนี่ยยังสามารถอธิบายนิยามต่างๆพร้อมทั้งใช้คุณสมบัติต่างๆ
ค่ะ
เอามาอธิบายเรื่องนี้ได้อีกเยอะแยะมากมายเลย
เหรอคะ
เมื่อกี้เราพูดถึงการจะเป็นเส้นขนานเนี่ย เส้นตั้งฉากจะต้องมีความยาวเท่ากันในทุกๆจุด
ค่ะ
แต่นอกจากนั้นนะครับเรายังมีเส้นที่เป็นมุมแย้ง
อ๋อ
อืมมุมแย้งก็ต้องเท่ากันด้วย
ค่ะ
อย่างที่บอกครับโดยนิยามว่าถ้าเกิดเส้นตรงเส้นนั้นนะครับเป็นเส้นขนานกันแล้ว
อืม
มุมแย้งจะต้องเท่ากันด้วย
เท่ากันค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามุมแย้งไม่เท่ากันจะถือว่าไม่เป็นเส้นขนานจากความรู้เมื่อกี้เราสามารถที่จะอธิบายได้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นขนานกัน
อา
อ่า วิศวกรโซ่ก็มีโจทย์มาลองให้น้องๆและพี่สายดูนะครับอย่างข้อนี้ครับ
ค่ะ
เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี
ค่ะ
ถามว่า เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันหรือไม่
อ๋อ
ถ้าขนานกัน
ค่ะ
มุมแย้งจะต้องเท่ากันดังนั้นถ้ากำหนดให้เส้นตรงที่ว่านี้เป็นเส้นตรงที่ขนานกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่ามุมแย้งต้อง
เท่ากันค่ะ
โอ้ยง่ายๆเลย
ก็คือสามสิบห้าองศา
ใช่แล้วครับ
อ๋อ
จากเส้นตรงนี้จะเห็นว่ามุม x กับมุมสามสิบห้าองศา
ค่ะ
เป็นมุมแย้งกัน
ใช่ค่ะ
เนื่องจากโจทย์ระบุไว้ชัดเจนว่าเส้นตรงเส้นนี้เป็นเส้นขนาน
อืม
นั่นแปลว่าสองมุมนี้ต้องเท่ากัน
เท่ากัน
เราสามารถตอบได้เลยครับว่ามุม x มีค่าเท่ากับ
มุม x ก็จะเท่ากับ สามสิบห้า องศาค่ะ
ถูกต้องเลยครับผม
อ่า อย่างนี้แสดงว่ามุมแย้งเนี่ยก็สามารถเป็นได้ทั้งมุมแหลมและมุมป้านใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเขียนมุมเพิ่มเติม
อ๋อ ค่ะ
เขียนว่าเป็นมุม M กับมุม N
อ่า
ดังนั้นมุม M กับมุม M ก็ต้อง
เท่ากันเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมครับว่ามุม M เนี่ยลักษณะเป็นมุมป้าน
อ่า
นะมุม X เป็นมุมแหลม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเส้นขนานกัน
อืม
มุมแย้งก็ต้อง
เท่ากัน
ถ้าอย่างนั้นอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันครับ
ค่ะ
ให้น้องๆทางบ้านลองตอบดูสิ
อ่า
เส้นตรงสองเส้นนี้ถ้าขนานกันแล้ว
ค่ะ
มุม x จะกางเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสี่ องศาค่ะ
ทำไมห้าสิบองศาครับ
เพราะว่าเขาเป็นมุมแย้งกันค่ะ ถ้าเป็นมุมแย้งก็ต้องเท่ากันค่ะ
ใช่เลยครับ ถ้าเกิดเป็นเส้นขนานมุมแย้งต้อง
อืม เท่ากัน
เท่ากัน ถ้าอย่างนั้นขอเพิ่มโจทย์อีกนิดๆหน่อยๆได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ขอแย้งไกลๆหน่อยเอาสักแบบนี้ละกัน นี่
อ๋อ
ให้น้องๆทางบ้านลองดูสิครับว่ามุมนี้นะครับเท่าไหร่
มุม x จะมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันค่ะ
อืม ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน
อืม
แปลว่ามุมแย้งก็ต้อง
เท่ากันค่ะ
สุดยอดมากๆเลยครับ เห็นไหมครับว่าการจะเป็นเส้นขนานได้นี้จะมีสองนิยามที่เอามาเช็ค
อืม
หนึ่งนะครับ ระยะทางของเส้นตั้งฉาก
อืม
จะต้องเท่ากันในทุกๆจุด
ก็คือความยาว
ใช
อ่า
สองนะครับ ถ้ามันจะขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมันเท่ากัน
เท่ากัน
เอ๊ะเมื่อกี้เราพูดถึงมุมแย้งไปแล้ว เราพูดถึงเส้นตรงที่ตั้งฉากไปแล้ว
ค่ะ อืม
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นขนาน
เหรอคะ
ก็คือมุมภายในกับมุมภายนอกอ่าถ้าเกิดว่านะครับเราเขียนเส้นตรงสองเส้น
อ๋อ
ตามทฤษฎีบทบอกว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันนะครับจะมีเส้นตรงหนึ่งมาตัดขวางเมื่อไหร่แล้ว
อืม
ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนี้จะรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พูดง่ายๆครับภาษาบ้านๆมุมภายในด้านเดียวกัน
อืม อา
รวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ค่ะ
แค่นั้นเอง
อืม
เอาล่ะ เราลองเขียนชื่อมุมต่างๆเข้ามานะครับกำหนดให้มุมแต่ละมุมมีชื่อดังต่อไปนี้
อา ค่ะ
เรียกมุม เอ อี เอฟ ว่ามุมหนึ่ง
ค่ะ
เรียกมุม บี อี เอฟ ว่ามุมสาม
สาม
เรียกมุม ซี เอฟ อี ว่ามุมสี่
ค่ะ
และเรียกมุม อี เอฟ ดี ว่ามุมสอง
อา
เอาละเมื่อเรากำหนดมุมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับโดยนิยามเมื่อกี้บอกว่านะครับมุมภายในด้านเดียวกัน
อืม
รวมกันจะต้องเป็น
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ
นั่นแปลว่า มุมหนึ่ง รวมกับมุมสี่ต้องเป็น
หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
หนึ่งร้อย สุดยอดมากๆเลยครับ
อ่า
มุมสาม รวมกับมุมสองก็ต้องเป็น
หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ
เยี่ยมที่สุดเลยครับจากความรู้เมื่อกี้เราเคยเรียนเรื่องมุมไปแล้วรอบหนึ่ง
ค่ะ
ว่ามุมบนเส้นตรงเดียวกันนั้น
อ๋อ
รวมกันต้องเป็นกี่องศานะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ
เอ๊นั่นแปลว่าความสัมพันธ์ของมุมหนึ่ง กับมุมสาม รวมกันจะต้องเป็น
หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ
เช่นเดียวกันเลยครับ
อืม
จากความรู้นี้เราสามารถนำไปช่วยแก้สมการหรือแก้โจทย์ได้อีกนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า โจทย์ข้อนี้กำหนดเส้นตรง เอ บี ขนาน ซี ดี
ค่ะ
มีเส้นตัดอย่างนี้เลย
อ๋อ
แล้วให้มุมข้างบนเนี้ยกลางหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
องศา ส่วนมุมที่อยู่ภายในด้านเดียวกัน
อ่า
กลาง x องศา
ค่ะ
ถามว่า มุม x กลางกี่องศา
สามสิบห้าองศาค่ะ
ว้าว คิดยังไงครับ
ก็เพราะว่ามุมภายในด้านเดียวกันต้องรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ
อืม นั่นแปลว่า x บวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศา
ค่ะ
จะต้องมีค่าเท่ากับ
หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ
ตามหลักการการแก้สมการเราทำยังไงนะครับ
ถ้าจากโจทย์ข้อนี้นะคะ เราก็ต้องลบออกด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาทั้งสองข้างค่ะ
สุดยอดเลยครับถ้างั้นคำตอบของตัวสุดท้ายนะครับก็จะได้ว่า x กลางกี่องศาครับ
สามสิบห้าองศาค่ะ
เห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะใช้ความรู้เรื่องมุมภายในด้านเดียวกัน สามารถหาค่าของตัวแปรหรือการแก้โจทย์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเส้นขนานได้ด้วย นี่พี่สายครับผ่านมาสามนิยามแล้ว
ค่ะ
ยังมีนิยามที่สี่อีก
อ๋อ
อุ้ยเขาพูดไว้ว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน
ค่ะ
และมีเส้นตัดแล้วมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนเส้นข้างเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากัน
มุมภายนอก ถ้ารูปนี้มุมภายนอกคือมุมไหนบ้างคะ
มุมภายนอกของรูปนี้นะครับก็จะมีมุมสาม
ค่ะ อ๋อ
นะครับมุม เอ็กซ์ สี่
ค่ะ
นะครับมุมแปดและก็มุมเจ็ดครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ในทำนองเดียวกันครับมุมภายนอกเท่ากัน
อืม
มุมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
มุมฝั่งเดียวกันพูดกันง่ายๆภาษาบ้านๆคือมุม
อ้อ
เอ็กซ์ สี่
ค่ะ
จะเท่ากับมุม วาย หก ครับ
อ๋อค่ะ
อืมและมุมสามจะเท่ากับมุมสองครับ
สอง อืม
ดังนั้นเมื่อกี้เอาขึ้นข้างบนแล้วขอลงล่างบ้างดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
มุมห้าก็ต้องเท่ากับมุมแปด
แปด อืม
และมุมหนึ่งก็ต้องเท่ากับมุมเจ็ดจากรูปที่กำหนดขึ้นมานะครับ
เจ็ดค่ะ อาค่ะ
อืมจากความรู้เรื่องนี้เราจะต้องใช้ความรู้เรื่องนี้เพื่อพิสูจน์ว่าคำตอบของมุมที่เราต้องการจะหาเป็นเท่าใด
ค่ะ
เอาละจากความรู้เรื่องนี้ครับ เอ ถ้าเกิดว่าวิศวกรมีรูปที่กำหนดให้
ค่ะ
อืมเป็นรูปแบบนี้
ค่ะ
อยากรู้ว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันหรือไม่ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันมุมภายนอกและมุมภายในด้านเดียวกันจะต้อง
อืม เท่ากันค่ะ
เท่ากันครับดังนั้นรูปนี้เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี ขนานกันหรือไม่ครับ
ขนานกันค่ะ
ขนานกันครับเพราะว่าโดยนิยามอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆคือ
อ้อ
มุมภายนอก
ค่ะ
นะครับและมุมภายในของด้านเดียวกัน
อืม ค่ะ
จะต้องเท่ากันเสมอครับ
เท่ากัน อืม
ดังนั้นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับสองมุมนี้กลางหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
นั่นแปลว่าเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง
ซีดี
ซีดี ก็จะ
ขนานกันค่ะ
ขนานกัน เห็นไหมครับว่าเราสามารถใช้นิยามเข้ามาใช้พิสูจน์ได้ด้วยวิศวกรโซ่ขอเสริมอีกนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
อ่าที่วิศวกรพูดไว้ว่ามุมบนเส้นตรงเดียวกันนะครับรวมกันจะต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราสามารถเรียกชื่ออย่างนี้สั้นๆได้ด้วยว่ามุมประชิดได้ด้วยครับ
อืม หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ๋อ เคยเห็นในห้องเรียน
อืมน้องๆจะได้เห็นในห้องเรียนด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ
เอ๊ถ้าอย่างนั้นถ้าพูดถึงตรงเมื่อกี้ที่เราเคยพูดไปว่ามุมหนึ่งบวกกับมุมสามได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเรียกว่ามุมหนึ่งกับมุมสามนั้นเป็นมุม
ประชิดค่ะ
ในทำนองเดียวกันเราก็สามารถที่จะอธิบายได้ว่ามุมสี่กับมุมสองก็เป็น
อืม มุมประชิดเช่นกันค่ะ
ซึ่งโดยนิยามบอกไว้ว่ามุมประชิดนั้นจะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเช่นเดียวกันครับจากความรู้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้ร่ำเรียนมากันหมดแล้ว
ค่ะ
เราจะเอาความรู้ทั้งหมดมามิกซ์รวมกันเพื่อหาคำตอบการแก้สมการที่ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
อ๋อ แต่น่าสนุกค่ะ
เอ๊ถ้าเกิดว่าวิศวกรมีเส้นจัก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 แบบนี้ล่ะครับ
โอ้โฮ
โอ้พอเห็นโจทย์ยากๆแบบนี้โอ้ยากจังเลยที่จะทำคำตอบได้นะครับแต่มีวิธีการง่ายๆจากความรู้เรื่องเส้นขนานกัน
อา ค่ะ
นะวิธีการง่ายๆครับให้เราลากเส้นนะครับ ขนานของเส้นตรงแต่ละช่วงไป
อืม
พอเราได้เส้นขนานเสร็จปั๊บเราจะเห็นแล้วว่าเอ๊ะมันจะมีมุมมุมที่เป็นเรียกว่ามุมแย้งกัน
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าวิศวกรต้องการหามุม x จากไอ้มุมหยักๆเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเริ่มหามุมแย้งไล่ไปเรื่อยๆเอ๊ะถ้าเกิดว่าวิศวกรให้เส้น
ค่ะ
จี เอฟ นะครับมีเส้นขนานขอเรียกว่า แอล หนึ่ง ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นะและเรียกว่า แอล สอง
ค่ะ
เส้นข้างบนเรียกว่า แอล สาม
สาม
เส้น จี เอฟ ขนานกับเส้น แอล หนึ่ง
ค่ะ
ทำให้มุมแย้งมันเท่ากัน
อา
ค่อยๆไหลขึ้นไป
ค่ะ
จากบนมาล่างจากล่างขึ้นบนนะครับแสดงว่ามุมนี้กลาง สิบสาม องศา
ค่ะ
มุมแย้งมันก็ต้องกลางสิบสามองศาเอ๊แต่มุม
สิบสามองศา
ดี อี เอฟ มันกลาง สามสิบ องศาไปแล้ว
ค่ะ
แต่มุมที่เขียนว่า แอล อี เอฟ เนี่ยมันกลางแค่ สิบสาม องศา
อ้อ
มันจึงเหลืออีกกี่องศาครับ
สิบเจ็ด องศาค่ะ
ดังนั้นมุมที่เหลือตรงนี้กลาง สิบเจ็ด องศา
ใช่ค่ะ
เอ๊ถ้ามุมนี้กลาง สิบเจ็ด องศา มุมแย้งมันก็ต้องกลาง
สิบเจ็ด องศาเช่นกันค่ะ
ตรงนี้ก็เลยกลาง สิบเจ็ด องศา
อา
แต่มุม D เนี่ยกลาง ห้าสิบ องศา
อืม
กลางตรงเมื่อกี้ไปแล้ว สิบเจ็ด องศา
ค่ะ
จึงขาดอีก
สามสิบสาม องศาค่ะ
สามสิบสาม องศา
อ๋อ
อ่าเอ๊ะมันขนานกันระหว่าง แอล สอง กับ แอล สาม
ค่ะ
แอล สอง กับ แอล สาม มีมุมแย้งต้องเท่ากันอีก
ใช่ค่ะ
มุม D กลางที่เหลือ สามสิบสาม องศา
อืม
มุม C ของแย้งมันจะต้องกลาง
สามสิบสาม องศาค่ะ
ว้าวเฮ้ทำจากล่างขึ้นบนก็เหนื่อยแล้วทำจากบนลงล่างบ้าง
อา
นะครับเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง แอล สาม
ค่ะ
เอ๊ะมันขนานกันแปลว่ามุมแย้งก็ต้อง
เท่ากันค่ะ
ดังนั้นเราสามารถที่จะตอบได้ว่านะครับมุม x ที่เหลือตรงนี้ต้องกลาง
หกสิบแปด องศาค่ะ
เฮ้ยเราได้ทั้งหมดทั้งมวลของมุม x แล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่ามุม
ค่ะ
x จะต้องกลาง หกสิบแปด บวกกับ
สามสิบสามองศา
สามสิบสาม องศานั่นเอง
ค่ะ
นะครับคำตอบของมุม x จึงต้องกลาง
หนึ่งร้อยหนึ่ง องศาค่ะ
เห็นไหมครับทุกคนครับง่ายนิดเดียวนี่คือวิธีการหามุมนะครับหยักรวมกันอ่าเอ๊ถ้าวิศวกรมีรูปดังต่อไปนี้
อา อืม
แล้วกำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี
ค่ะ
ถามว่ามุมที่เกิดขึ้นเขียนดังต่อไปนี้เลยเป็นมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ค่ะ
วิศวกรอยากจะรู้ว่า มุมสองกับมุมหก
อืม
มีความสัมพันธ์กันแบบไหนระหว่างข้อที่หนึ่ง เป็นมุมแย้งกัน
อืม
ข้อสองเป็นมุมประชิดกัน ข้อที่สาม เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับข้อที่สี่ เป็นมุมภายนอกและมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด อืม ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเริ่มครับ มาเฉลยกันดีกว่าครับ ความสัมพันธ์ระหว่างมุมสองกับมุมหกคือ
ข้อสี่ค่ะ ก็คือมุมภายนอกและมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ
ว้าวน้องๆคิดถูกไหมครับถ้าน้องคิดเหมือนพี่ชายแสดงว่าถูกต้องครับเอ๊ สรุปกันหน่อยครับว่าเอ๊ถ้าเกิดรูปนี้เนี่ยมุมแย้งจะมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ มุมแย้งก็จะมีมุมสี่และมุมหกค่ะ
อืมแล้วก็
อีกอันนึงก็คือมุมสามกับมุมห้าค่ะ
ว้าวแล้วถ้าเกิดเป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันครับ
มุมภายในบนข้างเดียวกันก็จะมีมุมสี่กับมุมห้า
และ
มุมสามกับมุมหกค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นมุมประชิดกันล่ะครับเอามาสักมุมหนึ่งก็พอ
ก็คือมุมสี่และมุมสามค่ะ
อืมเอาละครับจากทั้งหมดที่เรียนกันมานั้นวิศวกรโซ่จะสรุปให้ฟังอย่างนี้ครับถ้าเกิดเส้นตรงคู่นั้นเป็นเส้นตรงที่ขนานกัน
อืม
จะต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับหนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นจะต้องมี ความยาวของเส้นตั้งฉากแต่ละจุดเท่ากัน
อ่า
ในทุกๆจุด เงื่อนไขที่สองครับ มุมแย้งจะต้องเท่ากันครับ
อืม
สามครับ มุมภายในด้านเดียวกันจะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ สี่ครับ มุมภายในและมุมภายนอกของด้านเดียวกันจะต้องมีค่าเท่ากันครับ จากทั้งหมดทั้งมวลนี้เห็นไหมครับว่านี่คือความรู้เรื่องเส้นขนานและน้องๆสามารถเอาความรู้และนิยามของเส้นขนานไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายๆ
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ พี่สายได้ความรู้จากวิศวกรโซ่ไปเยอะมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องเส้นขนาน ทั้งเรื่องมุมต่างๆนะคะ เรียกว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆเลย ดังนั้นนะคะ หากน้องๆมีคำถามและอยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ สามารถกลับมาพบกันได้ที่ ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ สำหรับวันนี้พี่สายและวิศวกรโซ่ต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สายขอกลับก่อนนะคะ
หดพอดีครับ
คะ
ผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ
ทำไมอะคะ
<laughs> ถึงผมจะทราบถนนเส้นนี้ก็ตามผมยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยครับ
โถพ่อคุณไปค่ะไปค่ะไปด้วยกันค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ไปค่ะไปค่ะ